สวัสดีครับผม TeTae Rock You นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแนะนำ lick นะครับ lick กีตาร์ผมนำมาจากท่อนโซโล่เพลงครามของวง Bodyslam นะครับเป็นลูกโซโล่ของพี่ยอดนะครับในฟอร์มนี้ครับ ในตรงนี้มันเป็นการเล่น arpeggio ของ Major 7 นะครับก็คือเราจะเล่นวรรคละ4ตัว สำหรับตำแหน่งแบบนี้นะครับมันก็คือ C major 7 นะครับโน้ตก็จะใช้เป็น arpeggio ก็คือ 1 3 5 แล้วก็ตัว major 7 ก็คือ C E G แล้วก็เพิ่มตัว B ไป นะครับตัวนี้ เพราะว่าถ้าเราเล่นเป็น arpeggio 1 3 5 ปกติก็จะเป็น นะครับจะเป็นแบบนี้แต่ทีนี้พอเราเติม major 7 ขึ้นไปมันก็กลายเป็น 4 ตัวละ เราก็สามารถใช้ฝึก speed ก็ได้นะครับอย่างเช่นถ้าเราจะย่ำแค่วรรคแรก ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเวลาเราเล่น speed แล้วก็สิ่งสำคัญเวลาที่เราเล่นฟอร์มแบบคู่สายแบบนี้ก็คือการบล็อกเสียงรบกวนนะครับการเล่นแบบบล็อกสายด้วยนะครับ ให้โน้ตออกเป็นตัวไม่ใช่แบบ อันนี้คือเราเล่นได้เล่นตามความเร็วได้แต่ว่าเสียงที่ออกมามันจะไม่สะอาดนะครับเราก็ต้องฝึกการบล็อกนิ้ว ให้โน้ตสะอาดที่สุดนะครับตรงนี้วิธีการเล่นเวลาที่ผมดีดไปแล้ว พอขึ้นมาสาย2ปุ๊บผมจะยกนิ้วที่กดอยู่ตรงสาย1เนี่ยออกมาเลย แล้วก็นิ้วชี้เนี่ยจะขึ้นมาทิ้งน้ำหนักที่สาย2พร้อมกับบล็อกสาย1ไปในตัว ในช่วงเวลาแวบเดียวนะครับเราก็ทำการแบบเล่นโน้ตไปด้วยแล้วก็บล็อกสายไปด้วยขยับนิ้วไปด้วยนะครับเพื่อให้มันสะอาดที่สุด ลองดูสายข้างบนบ้าง ทีนี้พอเราเล่นที่สาย3สาย4เนี่ยเราจำเป็นจะต้องบล็อกสาย1สาย2ไว้ตลอดเลย นะครับระวังไปดีดโดน สาย5สาย6สำหรับสาย5สาย6เนี่ยจะเป็นโน้ตที่ค่อนข้างใหญ่กว่าสาย1สาย2สาย3สาย4อยู่แล้วนะครับถ้าเราจะเพิ่มการอุดสายไปก็ได้นะครับเป็นอีกเทคนิคหนึ่ง ก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็เวลาที่เราเล่นเนี่ยเราเล่นได้ทั้งแบบเทคนิคของเลกาโต้ก็คือ hammer on pull off นะครับ ดีด pull off หรือว่าเราจะดีดหมดเลยก็ได้ เล่นได้2แบบนะครับ แล้วก็ลองฝึกไล่กลับ หรือว่าดีดเป็นหมดเลย ก็ได้นะครับไล่ขึ้น ไล่กลับ แบบนี้นะครับก็สามารถดีไซน์การฝึกได้นะครับแล้วก็อีกรูปแบบสำคัญถ้าเราอยากจะไต่ขึ้นไต่ลงการเล่นตรงนี้มันเป็นการเล่น3 octave นะครับ นิ้วเราจะต้องแบบเข้าบล็อกให้ค่อนข้างแม่นนะครับ ให้เราฝึกเข้าบล็อกแบบนี้ให้แม่นนะครับลองฝึกดูครับ lick นี้ผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับลองฝึกซ้อมดูครับสวัสดีครับ